สวัสดีค่ะ มะยงชิดพันธุ์ทูลเกล้านะคะ ใครสนใจวันนี้นะคะ สั่งจองได้เลยค่ะ เราพร้อมจัดส่งนะคะ และที่สำคัญนะคะของเราลูกใหญ่แบบนี้เลย นี่ของเราสวนเองนะคะ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ สั่งซื้อกับเรานะคะ ฟรีตะกร้าพลาสติกอย่างดี ได้ฟรีนะ ตะกร้าพลาสติกอย่างดีฟรีๆกันไปเลย แล้วก็ยิ่งสั่งเยอะนะคะ เรามีโปรโมชั่นส่งฟรีให้ด้วย มีหลากหลายราคาเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจเดี๋ยวจะมีแอดมินของเรานะคะ แจ้งรายละเอียดให้ลูกค้าทราบเลยนะคะ ที่สำคัญลูกใหญ่ เนื้อเยอะเม็ดเล็กนะคะ กรอบหวานอร่อยมากๆค่ะ นี่ดูเลย นี่เต็มเลย ลูกใหญ่มากดูสิ โอเค สั่งเลยค่ะ